นับเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวสวยนักออกแบบเจ้าของกระเป๋าแบรนด์ไทยที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากครับสำหรับจีร่า จิรสุดา วัฒนาก้องกิจโดยก่อนหน้านี้เธอได้เปิดตัวแบรนด์ Gemminy กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และวันนี้เธอจะมาเปิดใจถึงที่มาของกระเป๋า Gemminy จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ จีร่า จิรสุดา วัฒนาก้องกิจนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Gemminy ค่ะ แบรนด์ Gemminy นะคะ เป็นแบรนด์กระเป๋าเครื่องหนังนะคะ ที่เราอะนะคะ คัดสรรนะคะ คุณภาพ เอ่อ จะมอบความหรูหราขั้นสุดนะคะ เป็นที่ปรารถนาต้องการนะคะ ของลูกค้า และบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองไลฟ์สไตล์ค่ะ
ความพิเศษของแบรนด์
อ่าความพิเศษของแบรนด์นะคะ คือเริ่มต้นจากตัวจีร่าเองนะคะ ที่จีร่านะคะ เป็นคนที่อ่าชอบในหลงไหลในเรื่องของแฟชั่น จิวเวลรี่นะคะ และจีร่าได้นำอ่าตัวสัญลักษณ์มงคลนะคะ มาออกแบบเป็น buckle ค่ะ ที่ติดอยู่บนกระเป๋า ทำให้คุณผู้หญิงนะคะ ที่ทุกวันนี้นะคะ แต่งตัวนะคะ และต้องมีกระเป๋านะคะ เป็นของคู่กาย ออกไปทำภารกิจต่างๆนะคะ มีสัญลักษณ์ที่ดีเคียงคู่เราไปทำอะไรในทุกๆที่เลยค่ะ
ไปถึงมีการนำ buckle ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Infinity หรือว่าเกือกม้ามาติดอยู่บนตัวกระเป๋าอะค่ะ
ค่ะเอ่อตัวนี้นะคะ ถ้าเราดูความหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในในสากลเอยก็ตามนะคะ ตัวพวกนี้ค่ะ คือ Lucky Charm Lucky Charm เนี่ย คือจะส่งผลอ่าในหลายๆประเทศนะคะ นำมานำสัญลักษณ์พวกนี้มาออกแบบเป็นจิวเวลรี่เครื่องประดับที่เราใส่เป็นสร้อยคอ เป็นกำไลอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้มีเป็นความหมายเป็นมงคลและส่งพลังนะคะ ให้กับผู้ใช้ค่ะอ่าจีร่าก็เลยนำตัว Buckle ดีไซน์เหล่านี้นะคะ มาตกแต่งบนกระเป๋าค่ะ
สำหรับแบรนด์ Gemminy เรามีหนังกี่ประเภทในการที่เอ่อจำหน่ายอยู่มาทำกระเป๋าเนี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีหนังนะคะเป็นอ่าหนัง basic ก็คือหนังวัวนะคะอ่าประเภทที่สองคือเป็นหนังนกกระจอกเทศ แล้วก็ตัว top ที่สุดของเราค่ะ เป็นหนังจระเข้ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณจีร่าช่วยพูดถึงความตั้งใจสักนิดนึงเพราะเห็นว่าอ่าเราต้องการที่จะนำตัวแบรนด์ของเราเนี่ยไปสู่ต่างประเทศอะค่ะ
ค่ะเอ่ออันเนี้ยนะคะเอ่อจีร่าอยากจะนำตัวเขาเรียกว่าอะไร ฮา อ่า craft นะคะ ที่เป็นฝีมือคนไทยนะคะ เราอยากจะนำขั้นตอนการผลิตที่เน้นคุณภาพวัตถุดิบนะคะ อยากจะส่งเสริมนะคะ ให้คนไทยเนี่ยค่ะ ได้ไปมีชื่อเสียงโด่งดังที่ต่างประเทศนะคะ จีร่าก็เลยจะเป็นตัวแทนที่ในการออกแบบดีไซน์นะคะ แล้วก็นำไปสู่ต่างประเทศให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
คาดหวังกับการนำส่งออกนำกระเป๋าส่งออกไปยังต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าก็มีความคาดหวังค่อนข้างสูงนะคะ แล้วจีร่าก็ได้ดูนะคะ อย่าง อย่างเป็นพวกกระเป๋าหนัง exotic หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จีร่าคิดว่าเอ่อคนต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะแบบตะวันออกกลางนะคะ น่าจะให้ความสนใจแล้วก็ชอบมาก แล้วก็เป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการออกแบบใช้ เอ่อวิจิตรศิลป์นะคะในการออกแบบตัวนี้ค่ะเอ่อคนที่เป็นอ่าต่างประเทศนะคะน่าจะชอบมากเลยค่ะ
ก้าวต่อไปของแบรนด์ Gemminy เราวางแผนไว้ว่ายังไงบ้างคะนอกเหนือจากการที่ว่าเราตั้งเป้าที่จะส่งออกตัวกระเป๋าไปยังต่างประเทศแล้ว
ค่ะก้าวต่อไปของเรานะคะเราต้องการทำให้ทุกคนนะคะ รู้จักแบรนด์ Gemminy ไม่ว่าจะทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศอยากให้เอ่อไปอยู่ในมือของคนที่มีชื่อเสียงต่างๆนะคะแล้วก็เป็นที่ปรารถนาความหรูหราขั้นสูงสุดเลยค่ะที่มันเป็นคุณค่านะคะที่เราจะมอบให้และผู้ที่ได้ได้รับไปนะคะเขาจะรู้สึกถึงคุณค่าและมีความสุขในการครอบครองเราจะมีการเฉลิมฉลองไลฟ์สไตล์ที่มีระดับอย่าง มีมีคุณค่าค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาชมกระเป๋าหรือว่าสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะช่องทางนะคะถ้าเป็นในช่องทางออนไลน์ไม่ไม่ไม่สะดวกที่จะมานะคะเราก็จะมีนะคะ Facebook นะคะ gemminy dot official ค่ะและอ่า Instagram นะคะเป็น gemminy dot official เช่นเดียวกันและใครที่อยากจะมาจับสัมผัสแล้วก็ดูนะคะทรงการใช้งานฟังก์ชันต่างๆสามารถมาที่หน้าร้านนะคะที่ The Crystal เลียบทางด่วน Ekkamai Ramindra ได้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์กับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ฝากแบรนด์ Gemminy นะคะที่จีร่าตั้งใจนะคะตั้งแต่ในการคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพของงานฝีมือนะคะแล้วก็ดีไซน์นะคะที่คิดขึ้นมาจากความคิดสร้างสรรค์ของจีร่านะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นงาน Jewelry on Back นะคะที่จะส่งผลส่งคุณค่าส่งพลังส่งพลังให้ผู้ถือออกไปทำงานในทุกๆวันนะคะเหมือนเรามีกระเป๋าคู่ใจอยากจะฝากแบรนด์ Gemminy นะคะที่เป็นแบรนด์คนไทยนะคะที่เราจะไปเติบโตนะคะและโด่งดังที่เมืองต่างประเทศค่ะ